กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหรือ DITP กระทรวงพาณิชย์ จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้ประกอบการที่ได้รับตราสัญลักษณ์ Thailand Trust Mark T-Mark ประจำปี 2568 ณ ห้องบุรฉัตรชัยยากรกระทรวงพาณิชย์ โดยมีนางสาวสุนันทากังวานกุลกิจ อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศให้เกียรติเป็นประธานในพิธี
ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่า T-Mark เนี่ยเป็นรางวัลที่เราภูมิใจนะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่จะตอบโจทย์การค้าระหว่างประเทศที่ดีในระดับหนึ่งในความตั้งใจของเรานะคะนั่นก็คือว่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของทางด้านสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิแรงงานด้วยซึ่งเป็นเรื่องที่ กระแสการค้าโลกในปัจจุบันเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยรางวัล T-Mark เนี่ยเราคงไม่หยุดนิ่งอยู่แค่นี้นะคะเราคงจะต้องมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ
โดยตราสัญลักษณ์ T-Mark ถือเป็นเครื่องหมายแห่งคุณภาพและความน่าเชื่อถือของสินค้าและบริการจากประเทศไทย สะท้อนมาตรฐานสากลทั้งด้านการผลิต การดูแลแรงงาน ความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงศักยภาพในการแข่งขันในตลาดโลก ซึ่งในปีนี้มีผู้ประกอบการ 20 บริษัท จากหลากหลายอุตสาหกรรมที่ได้รับตราสัญลักษณ์